น้ำตาลในเลือดสูงในตอนเช้า เพราะอะไร หลายคนคุมอาหารอย่างดี นอนเร็ว ไม่กินดึก แต่พอตื่นเช้าขึ้นมา ตรวจน้ำตาลในตอนเช้า กลับพบว่าน้ำตาลในเลือดยังสูงอยู่ ทำให้รู้สึกกังวลว่าร่างกายเขาผิดปกติหรือเปล่า คุณมาฟังสาเหตุกันครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Dawn Phenomenon เป็นปรากฏการณ์ที่ปกติร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล โกรทฮอร์โมน กลูคากอน มันจะหลั่งเวลาประมาณตีสี่ถึง8โมงเช้าเพื่อเตรียมร่างกายให้ตื่นตัว ฮอร์โมนเหล่านี้ไปกระตุ้นให้ตับปล่อยกลูโคสออกมา จึงทำให้ร่างกายน้ำตาลเลือดสูง แม้ว่าคุณจะยังไม่กินอะไรเลย โดยเฉพาะคนที่ดื้ออินซูลินนะครับ น้ำตาลที่ถูกปล่อยออกมา จะกลับไม่ถูกดึงเข้าสู่เซลล์ได้ดี มันจะค้างแล้วก็ลอยอยู่ในกระแสเลือด หลายคนงดมื้อเช้าโดยสิ้นเชิง ดื่มกาแฟหวานจัดในตอนเช้า เพื่อเพิ่มน้ำตาลและก็กระตุ้นอินซูลิน ใช้ยากดน้ำตาล โดยที่คุณไม่เข้าใจกลไกร่างกาย ถ้าแนะนำนะครับ ให้คุณทำ IF Intermittent Fasting อย่างถูกต้อง 16/8 ก็คือคุณอดอาหาร 16 ชั่วโมง และมีช่วงเวลาในการกินก็คือ 8 ชั่วโมง คุณกินมื้อเย็นเบาๆ เช่น คาร์บต่ำ เพื่อลดกลูโคสที่สะสม เดินเบาๆ หลังอาหารสัก 10-15 นาที แล้วก็นอนให้พอนะ เพราะการอดนอนกระตุ้นฮอร์โมนกลูโคสได้เช่นกัน